ยังไม่เบรกครับเพราะอยากจะนำเสนอเรื่องนี้ก่อนเลยเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาโจรวิ่งราว จะใช้ก็วิ่งราวก็ไม่เชิงใช้ขี่มอเตอร์ไซค์ ตำรวจไปนำตัวนายภูกมลกุลดานนท์อายุ 27 ปี ของกลางเป็นมอเตอร์ไซค์ซูซูกิไม่ติดป้ายทะเบียน แล้วก็สร้อยคอทองคำหนัก2 บาทครึ่งเส้น จี้พระเลี่ยมทองขนาดต่างๆ3 องค์โทรศัพท์มือถืออีก1 เครื่องตั๋วจำนำอีก1 ใบ ตำรวจไม่ได้จับนะฮะ ผู้เสียหายหรือเจ้าทุกข์เขาเป็นคนจับรอให้ตำรวจมาเอาตัวไป ผู้เสียหายหรือเจ้าทุกข์ก็คือคุณรักสุมนก่อยิ่งพันค้าอายุ 44 ปีเป็นคนพระประแดง
ค่ะ
จับกุมตัวนายภูกมลเอาไว้ได้หลังจากที่ภูกมลไปกระชากสร้อยคุณรักสุมนเนี่ยบริเวณตลาดสดพระประแดง ตำรวจก็ไปรับตัวมา สอบถามคุณรักสุมนอายุ 44 ปีให้การนะครับว่า เธอเนี่ยเป็นภรรยาของเทรนเนอร์มวยไทยในค่ายศิษย์กำนันขาว ก่อนเกิดเหตุ เธอพร้อมกับลูกสาววัย 29 ปีขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของที่บิ๊กซี ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านย่านบางกระเจ้าระหว่างผ่านตลาดสดพระประแดงชวนลูกสาวแวะจอดซื้อกางเกงยีน เสร็จสรรพกำลังขี่รถกลับบ้านพัก คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์จอดเทียบข้าง กระชากสร้อย2 บาทที่ตนใส่ในคอหลบหนี คุณรักสุมนอายุ 44 คนร้ายอายุ 27 รักสุมนเป็นผู้หญิง
ค่ะ
คนร้ายเป็นผู้ชาย คุณรักสุมนบอกนะฮะพอกระชากสร้อยตนปุ๊บหลบหนี ตนเองกระโดดล็อกคอคนร้ายจนรถและคนล้มกลิ้งถาลงกับพื้น ลูกสาวที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็ทิ้งรถลงมาช่วยกันรุมจับตัว นายภูกมลคนนี้น้องไบร์ท
ก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงต่อสู้กันพักใหญ่นะคะร้องตะโกนให้คนช่วยด้วยคนที่อยู่ในตลาดก็เลยมาช่วยกันจับค่ะ
สุดท้ายจับได้
จับได้
แล้วตัวไม่ใช่เล็ก
ใช่ตัวใหญ่นะ
แต่ดันไปเจอเมียเทรนเนอร์มวย
ใช่
ล็อกคอเลย
แล้วก็ช่วยกันจับมาได้กับลูกสาวนะคะคุณภูกมลผู้ต้องหาให้การว่ามีอาชีพเป็นตัวแทนจำหน่ายยารักษาโรคย่านกรุงเทพปริมณฑลที่ลงมือก่อเหตุเป็นเพราะว่าอยากจะได้เงินไปใช้หนี้พนันฟุตบอลแล้วก็เอามาใช้ส่วนตัวสารภาพว่าทำมาแล้ว4 ครั้งทั้งในพื้นที่ท้องที่สำโรงเหนือสน.ราชบูรณะจนกระทั่งล่าสุดถูกผู้เสียหายตะครุบตัวเอาไว้ได้เนี่ยนะคะพร้อมของกลางเลยก็ถูกตั้งข้อหาไปค่ะ
นี่ทำมาในพื้นที่มาแล้ว4 ครั้ง
ใช่
ต้องเรียกว่า คุณรักสุมนกับลูกสาวช่วยกันจับกลุ่ม ช่วยชาวบ้านละแวกนั้นด้วยนะเนี่ย
เพราะว่าก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งนะคะ